มหากุศลบุญใหญ่ เสริมดวงเสริมบารมีต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสร้างศาลาธรรมสังเวชณวัดเครือหงส์ตำบลโป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาศาลาธรรมสังเวชต้นละ ห้าพัน บาทยังคงว่างอีกยี่สิบต้นหนึ่งครอบครัวหนึ่งต้นหนึ่งท่านหนึ่งต้นทุกเสาติดชื่อคณะเจ้าภาพทุกท่านร่วมทำบุญกองบุญละหกสิบเก้าบาทหรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธา ร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ชื่อบัญชีวัดเครือหงส์ติดต่อร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพเสาศาลาธรรมสังเวชโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม พระครูวิวิทย์กิจจาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเครือหงส์อานิสงส์ของการสร้างศาลาธรรมสังเวชเปลี่ยนกรรมอกุศลกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตจะผ่อนหนักเป็นเบาหรือหมดไปในที่สุดคุ้มครองป้องกันได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภัยอันตรายต่างๆสลายไป คนคิดร้ายไม่สำเร็จเสริมดวงชะตาชีวิตร่มเย็นเป็นสุขไม่มีอุปสรรคในการทำงานใหญ่ๆมีอำนาจบารมีบริวารดี และไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่เกียรติยศชื่อเสียงผู้คนนับถือมีคนนับหน้าถือตากิจการเจริญก้าวหน้า อานิสงส์ต่อผู้ล่วงลับเป็นวิหารทานส่งดวงวิญญาณผู้ตายไปสู่สุคติและอุทิศส่วนกุศลให้ญาติมิตรและเจ้ากรรมนายเวรได้ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำกับวัดเครือหงส์ในครั้งนี้จงดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกทุกท่านเทอญขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร